นี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของงานเทศกาลกินเจประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของจังหวัดระยอง นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศของศาลเจ้าโจซือกงยามค่ำคืน ก็คือจะเป็นอย่างที่เห็นเลย ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของโรงเจ ก็คือจะมีอาหารทั้งคาว แล้วก็อาหารหวานแจกฟรีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มากินเจ แล้วก็มีพิธีเดินธูปด้วย Win solo trip ซีซั่นสี่ โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Solo Trip ในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ special ก็คือจะเป็นคลิปพิเศษนี่แหละครับ โดยเนื้อหาในคลิปนี้ก็คือจะเป็นเทศกาลกินเจประจำปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดระยองนะครับผม โดยสถานที่ในปีนี้ที่ผมได้เลือกถ่ายทำถ่ายรายการก็คือจะเป็นบริเวณมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยอง ก็คือจะมีกิจกรรมแบบว่าเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินธูป การทำขบวนแห่ต่างๆ รวมถึงมีอาหารเจแจกฟรีด้วย สำหรับใครที่ต้องการจะไปก็สามารถไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็เชิญรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลย เอาละครับคุณผู้ชมในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณของลานกว้าง ซึ่งเดิมพื้นที่นี้ก็คือจะเป็นบริเวณของโรงแรมบูรพาพาเลซก็คือจะเป็นในต่ออันเก่าเนี่ยแหละครับ ในตอนนี้ก็คือจะมีขบวนแห่มาแล้ว ก็คือจะเป็นขบวนแห่เทศกาลกินเจประจำจังหวัดระยองในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ก็คือจะจัดออกมาเป็นแบบนี้เลยอย่างที่ตาเห็นเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ต้องการจะมาเข้าร่วมกิจกรรมขบวนแห่ของมูลนิธิสว่างพรกุศลนะครับ ก็สามารถมาเข้าร่วมได้เลย จัดงานทุกปีเลย แต่ว่าคุณผู้ชมต้องกินเจนะครับผม ในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ด้านหน้าของมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยอง และนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผม ขณะนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือประมาณ ห้าโมงเย็น ยังไม่มีการทำพิธีอะไรเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะรอจนฝ่าฟ้าจะมืด รอจนฝ่าจะมีการทำกิจกรรม แล้วผมค่อยถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ชมอีกที ในตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาหรือประมาณหนึ่งทุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้ท้องฟ้าก็มืดแล้วนะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วที่ผมได้กลับไปถ่ายทำในอีกโซนหนึ่งของบริเวณของมูลนิธิสว่างพรกุศลขณะนี้ฝนก็ตกปล่อยๆแล้วบรรยากาศตอนนี้อากาศเย็นสบายครับผม และในตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่อีกโซนหนึ่งของบริเวณของมูลนิธิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือโซนศาลเจ้าโจซือกงนั่นเองโดยโซนนี้นะครับก็คือจะเป็นศาลเจ้าจีนที่แบบว่าสวยงามมากอยู่ข้างๆกับตึกนี้เลยและนี่ก็คือจะเป็นบริเวณของด้านในของชั้นหนึ่งของศาลเจ้าโจซือกงนะครับผมบรรยากาศด้านในก็คือสวยงามมากใครที่อยากจะมากราบไหว้สักการะบูชาก็มากันได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถมาแก้ปีชงได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของชั้นสองก็คือจะเป็นตามนี้เลยอย่างที่เห็นเลยนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของศาลเจ้าโจซือกงยามค่ำคืนแล้วก็ในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ก็คือจะมีการเปิดให้เข้าชมในรอบกลางคืนด้วยแล้วก็มีลวดลายมังกรที่แบบว่าสวยงามมากๆนี่นะครับก็คือจะเป็นเสามังกรสวยงามสุดๆไปเลยมาถ่ายรูปกันได้ แล้วก็มีองค์เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับสำหรับใครที่ศรัทธาในองค์เจ้าแม่กวนอิมก็สามารถมาสักการะกราบไหว้บูชาได้เลย ในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณของโรงอาหารของมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองไปที่เรียบร้อยแล้วและนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของบริเวณของโรงอาหาร ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องอาหารนะครับผมเอาไว้สำหรับนั่งสำหรับใครที่อยากจะมาก็สามารถมาได้เลยและนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของบริเวณโต๊ะนั่งก็คือจะมีตามอย่างที่เห็นเลยส่วนบรรยากาศนะครับก็ค่อนข้างเย็นอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่ามีพัดลมคอยเป่าเป็นพัดลมอันใหญ่ด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นจานกับช้อนนะครับผมแล้วก็มีที่ลวกน้ำร้อนด้วย และอันนี้ก็คือจะเป็นรายการของอาหารต่างๆนะครับก็คือจะมีเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็คือจะเป็นผัดผักท่าทางน่าอร่อย ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นผัดผักอีกชนิดหนึ่งนะครับน่ากินมากๆและอันนี้ก็คือจะเป็นแกงเจนะครับผมเป็นอาหารที่แบบว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยและอันนี้ก็คือจะเป็นต้มจับฉ่ายเจ และอันนี้ก็คือจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานเจนะครับผมและอันนี้ก็คือจะเป็นต้มยำเจ นี่นะครับมีต้มมะระด้วยนี่อาหารแบบว่าหลากหลายมากใครที่ชอบก็มากินกันได้แล้วก็มีข้าวสวยด้วยน่ากินสุดๆและอันนี้ก็คือจะเป็นของหวานนะครับก็คือจะมีฝรั่งแล้วก็แกงบวชฟักทองอันนี้ก็น่ากินอยู่เหมือนกัน และอันนี้ก็คือจะเป็นของหวานอีกอันนึงนะครับเป็นขนมครกนี่ก็คือจะเป็นขนมครกไส้ฟักทองน่ากินมากๆเลยนะครับ มากันที่ขนมครกอีกร้านหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นขนมครกรวมมิตรก็คือจะมีหลากหลายไส้เลยสำหรับเจ้านี้ก็คือจะมีทั้งเผือกมีทั้งฟักทองนะครับผมมีข้าวโพดด้วยทำออกมาแบบว่าสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับใครที่อยากจะมากินก็มากินได้แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คือจะเป็นปาท่องโก๋ก็คือทอดมาแบบว่าร้อนๆเลยสดๆใหม่ๆเลยใครที่ชอบก็มากินกันได้นะครับดูสิน่ากินมากๆเลย ผมไปรับมาแล้วด้วยนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ด้วย หลังจากที่ผมได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมของมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองยามค่ำคืนกันนะครับว่าในช่วงเทศกาลกินเจนั้นมีอะไรบ้างในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นซุ้มมุมถ่ายรูปนะครับผมและอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของธงที่เป็นป้ายของทางมูลนิธิ และอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับก็คือจะเห็นได้ว่ามีความสว่างไสวแล้วก็มีสีสันที่สดใสมากเลยนะครับในช่วงเทศกาลกินเจแล้วก็มีการใช้มังกรตกแต่งด้วยนะครับสวยงามมากเป็นรูปภาพมังกรนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยสวยงามสุดๆไปเลย แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นอีกมุมหนึ่งของบริเวณของมูลนิธิก็คือจะมีต้นไม้ด้วยสวยงามมากครับ แล้วก็มีน้องหมาด้วย และอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของปะรำพิธีของมูลนิธิแห่งนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่ามีป้ายภาษาจีนขนาดใหญ่แล้วก็อีกป้ายหนึ่งก็คือจะเป็นป้ายขอเชิญสักการะและอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของของตกแต่งของมูลนิธิแห่งนี้ก็คือจะเป็นโคมไฟจีนสีแดงสวยงามสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็ไม่ควรพลาดเลยเพราะสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นบริเวณของจุดที่หนึ่งก็คือจะเป็นจุดไหว้เทวดาฟ้าดินนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสามารถมาสักการะกราบไหว้บูชากันได้เลย นี่ก็คือจะไหว้ด้วยผลไม้ ส่วนของบริเวณจุดที่สองนะครับก็คือจะเป็นเจ้าสิบทิศก็คือจะไหว้ด้วยผลไม้ด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้ก็มากันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่สี่ที่ผมข้ามจุดที่สามไปเพราะว่าเขายังไม่ได้อัญเชิญเจ้าลงมานะครับจุดที่สี่ก็คือจะเป็นจุดเจ้าแม่กวนอิมสำหรับใครที่เป็นผู้ศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิมก็สามารถมากราบไหว้สักการะบูชาได้เลยรับรองคุณผู้ชมต้องถูกอกถูกใจและก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ช่วงถัดไปเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมพิธีการเดินธูปกันนะครับในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่หน้าประรำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผมจะเห็นได้ว่าข้างในนี่สวยงามอลังการมากเลยใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็มาถ่ายกันได้เลยหรือใครจะต้องการมากราบไหว้บูชาก็สามารถมากราบไหว้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยมากราบไหว้สักการะกันได้ แล้วก็ในส่วนของจุดตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับบริจาคของสำหรับใครที่อยากจะมาบริจาคของมาทำบุญก็มากันได้นะครับ นี่นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่พระได้มาสวดนะครับผมก็คือจะเป็นพระสไตล์จีนก็คือมาทั้งหมดสามองค์ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยครับ และนี่นะครับก็คือจะเป็นพิธีการเดินธูปประจำปีนี้ก็คือสำหรับใครที่ต้องการจะมาเดินธูปต้องการจะมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถมาได้แต่ว่าคุณผู้ชมต้องกินเจแล้วก็สวมเสื้อผ้าสีขาวเท่านั้นนะครับนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยบรรยากาศโดยรวมสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็เชิญกันมาได้เลยรับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆเพราะว่าผมลองดูแล้วจิตใจก็สงบขึ้นนะครับแล้วก็มีการสวดมนต์สไตล์จีนด้วยในขณะที่เดินธูป สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูขบวนแห่อีกขบวนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นขบวนแห่กระทงซึ่งก็คล้ายๆกับขบวนแห่ในวันแรกๆเลยนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ก็คือจะเป็นขบวนแห่กระทงก็คือจะมาที่จุดเดิมนะครับก็คือจะเป็นถนนสุขุมวิทจังหวัดระยอง บรรยากาศโดยรวมก็คือเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาชมขบวนแห่ก็มาชื่นชมกันได้ นี่ก็คือจะเป็นตามนี้เลยอย่างที่เห็นเลยโดยขบวนแห่ขบวนนี้ก็คือจะเดินไปเรื่อยๆตามถนน ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งด้วยล่ะเวลามีคลิปใหม่ที่ผมลงนะครับคุณผู้ชมก็คือจะรับรู้ได้ก่อนใครเลยทันทีถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะพิมพ์คำว่า Win Solo Trip เป็นภาษาอังกฤษใน Facebook เท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็คือจะเจอแฟนเพจของผมเลยทันทีสามารถติดต่อทักแชทมาได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะไปเดินธูปต้องการจะกินเจก็สามารถทำได้เลยงานแบบนี้มีทุกปีเลยนะครับและตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย